สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะวันนี้ชัญญา มีไพ่ The Key by ชัญญาค่ะให้ทุกๆคนได้ ตั้งจิตอธิษฐานโดยเอ่ยชื่อและนามสกุลของตัวเองพร้อมกับคำถามนะคะ และเลือกไพ่ค่ะ ใครที่คิดว่าเลือกไพ่ A นะคะไพ่มี A กับ B กับ C นะคะไพ่ A B C ไพ่ A นะคะเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองพร้อมคำถาม ไพ่ A เวลาที่คุณตกลงอะไรกันแล้วระวังนิดนึงค่ะไม่เป็นไปดั่งใจค่ะ เนื่องจากคนที่คุณ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเงิน อย่าเพิ่งไปให้ยืมเงินใครแนะนำ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการค้ำประกันหรือเล่นแชร์นะคะ จะมีเหตุการณ์พลิกผันกับตาลปัตรกันได้ง่ายค่ะ จะมีการประชุมสัมมนาอบรมหรือประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะคะ และส่วนเรื่องอาหารการกินใครที่ทำเรื่องอาหารการกิน งานบริการทุกๆอย่างดีหุ้นส่วนสามคนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปพักผ่อนหย่อนใจบ้าง มีเสน่ห์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม ถ้าดูแบบนี้แล้วนะคะเรื่องการเงิน ได้มาจากงานบริการ แต่ก็ได้มาเรื่อยๆแม้ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อู้ฟู่นะคะพลิกผันกับตาลปัตรแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไพ่ A นะคะใครที่เลือกไพ่ระหว่าง A B C ค่ะ A B C ไพ่ A ก่อนนะคะ ในนี้คือ การเงินมีเกณฑ์ได้มาแต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรตอนนี้นะคะบวกลบสามเดือนนี้เพ่งพิจารณาดีๆจะมีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งมาช่วย สุขภาพดื่มน้ำน้อยแก๊สแน่นท้องอืดตดลมเลอหรืออยากมีลูกก็สามารถมีลูกได้ค่ะ ไพ่ที่คนเลือก A นะคะต่อไปค่ะเอ่ยชื่อนามสกุลพร้อมกับคำถามถ้าใครเลือกระหว่าง A หรือ B หรือ C ค่ะ B นะคะ ไพ่ The Key by ชัญญาไพ่ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใคร B ค่ะคุณกำลังจะทำอะไรบางอย่างแบบ อยากจะทำแบบลงทุนหรือตัดสินใจอีกสักตั้งหนึ่งแต่ผู้ใหญ่ตัดปีกบางครั้งผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่ อาจจะต้องหาเองจ่ายเองใช้เองเหนื่อยเองคุณเป็นคนมีอำนาจค่ะ ช่วงลอยกระทงที่จะถึงเนี้ย จะมีเกณฑ์ทุกอย่างจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีหากคุณเครียดอะไรบางอย่างปล่อยวางก่อนนะคะแล้วทุกสิ่งจะดีขึ้นคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือคุ้มครองหรือว่าช่วยเหลืออยู่ค่ะ ในนี้ เรื่องการงานจะมีคนสมัครงานเข้ามาใหม่ๆหรือ มี ลูกน้องบริวารเข้ามาใหม่ๆหรือคุณอยากจะสมัครใหม่ได้ค่ะ เพียงแค่คุณคนที่เข้ามานะคะเอ่ยชื่อนามสกุลพร้อมกับคำถามมีไพ่ A B C นะคะดูย้อนหลังกลับได้ค่ะตอนนี้ชัญญาหมายถึงคนที่เลือกไพ่ B ค่ะเมื่อสักครู่จบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ A ตอนนี้ใครที่เลือกไพ่ B นะคะ การงานผู้ใหญ่ตัดปีกอยู่คุณควบคุม control ได้ด้วยตัวเองมีเกณฑ์สมัครงานหรือการเริ่มต้นใหม่ๆความรักไม่ค่อยจู๋จีไม่ค่อยหวานกันจะลงทุนอีกสักตั้งอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะทำได้แต่ศึกษาดีๆหาข้อมูลดีๆระวังของร้อนฟืนไฟนะคะเรื่องสุขภาพ ความรักหมั่นจูจีหวานแหววกันมากขึ้นแล้วจะดีค่ะ ต่อไปสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับคนที่ตั้งเอ่ยชื่อนามสกุลพร้อมกับคำถามและเลือกไพ่ C ค่ะเรามีให้เลือก A B C นะคะ ไพ่ C นะคะ การงานจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยค่ะ คุณกำลังแอบเช็คแอบดูแอบมองหรือกำลังมองหางานใหม่เช่นกันใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญค่ะ และอย่างเช่นถ้าเวลาจะได้อะไรอย่างแรกแล้วไม่ได้จะได้ครั้งที่สองอันดับสองเบอร์สองค่ะ อยากซื้อบ้านหลังนี้อยู่ๆไปได้อีกหลังหนึ่งอย่างเงี้ยถือว่าได้นะคะแล้วคุณก็พอใจ หรืองานงานแรกไม่ได้ไปได้อีกอย่างอีกงานหนึ่ง หรืออะไรอีกบางอย่าง เพื่อนเก่าคนเก่าเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าญาติพี่น้องเก่าๆ หรือ connection เก่าๆมีการวนกลับมาคุณเป็นคนแอบเช็คแอบดูแอบมองหรือมีคนแอบดูคุณอยู่ ในนี้คุณระวังแก๊สแน่นท้องอืดตดลมเลอใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งให้ทำบุญใครที่มีญาติหรือคนรู้จัก หรือเพิ่งจากไปให้ไปทำบุญให้เขาด้วยนะคะ อันดับสองเบอร์สองความรักอาจจะเจอเจอพ่อม่ายแม่ม่าย หรือคนเบอร์สองอันดับสองค่ะ อะไรที่ยังไม่ได้ในตอนแรกไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวจะได้ในครั้งที่สองค่ะ หรือผลัดเปลี่ยนเลื่อนดีเลยครั้งแรกแล้วยังไม่ได้จะได้เป็นครั้งที่สองนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะในนี้เฉลยว่า ตั้งเอ่ยชื่อนามสกุลแล้วก็มีไพ่ให้เลือก A B C เมื่อสักครู่คือ C ที่จบไปนะคะคุณสามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ ค่ะวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยไพ่ The Key by ชัญญาของชัญญานะคะใครสนใจอยากจะจองคิวดูดวงโทรจองคิวที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก หรือเข้าไปที่ Facebook Ajarn Chanya ไพ่จิตสัมผัส ไอ จี เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ อยากเรียนไพ่ หรือสนใจไพ่ The Key by ชัญญาเข้าไปที่ ไลน์ มีแอดนำหน้า A J A R N C H A N Y A แอด Ajarn Chanya ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวันพุธหน้านะคะชัญญาจะได้แต่งหน้า วันนี้ชัญญาไม่ได้แต่งหน้าค่ะเราเพิ่งทำงานเสร็จแล้วก็ เหนื่อยๆก็เลยเอาเป็นแบบอย่างนี้ดีกว่าในช่วงนี้แต่ครั้งหน้าจะไลฟ์สดได้เจอหน้ากันได้เห็นหน้ากันเลยนะคะเนื่องจากหลายๆคนเขียนคำถามมา สามหมื่น คำถามในการไลฟ์ครั้งที่แล้ว ทั้งเฟซและและก็เพจชัญญาอ่านไม่ทันค่ะชัญญาก็เลยเอาเป็นแบบนี้ทุกๆคนจะได้ได้คำตอบร่วมกันนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามและเดี๋ยววันพุธหน้าเรามาเจอเจอกันในการไลฟ์สดแบบนี้ค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะทุกๆการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ